สวัสดีครับ ผมชื่อน้องปาล์มนะครับ ผมเนี่ยวันเนี้ยหลับเมื่อวานทำงานหนักมากเลยตอนนี้เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลยเนี่ย น้องปาล์มเมื่อยทั้งตัวเลยเนี่ยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้น้องปาล์มมีตัวช่วยช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยหายเมื่อยได้เลยเดี๋ยวทำให้ไปดูกันเลยไป ง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆฝ่ามือของเราเนี่ยมีทั้งหมด 5 นิ้วนะครับแล้วก็แบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ร่องตามนี้เลย เราเริ่มที่ร่องนิ้วโป้งก่อนเลย เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของอีกข้างหนึ่งนะครับ ประกบจับไปตามง่ามนิ้วนะครับ จุดแรกไปถึงจุดปลายนะครับ ก็แต่ละจุดเนี่ยประกบจับเบาๆ แล้วก็โยกไปทางซ้ายไปทางขวานะครับ ตามที่ข้อนิ้วของเรามันจะขยับตามได้นะครับ พอเสร็จอันแรกแล้วเนี่ยเราก็ไป ง่ามที่สองระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับเอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางของเราเนี่ยกับมืออีกข้างเนี่ยแตะลงไปเบาๆประกบเอาไว้ แล้วก็โยกซ้ายขวานะครับ ให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อในระหว่างร่องนิ้วเนี่ย มันถูกขยับไปเบาๆนะครับ แค่เบาๆนะครับ เราแค่ขยับเบาๆแล้วก็ไม่ต้องไปกดเขาแรงนะครับ พอทำครบด้านบนเสร็จแล้วเราก็หงายมือขึ้นนะครับ แล้วก็ไล่ไปตามร่องนิ้วแบบนี้เหมือนเดิมเลย ทำไปเรื่อยๆนะครับ ไล่ให้ครบทุกร่องนิ้วเลย ทำประมาณสัก2 ถึง 3 เที่ยวนะครับ ต่อมือหนึ่งข้าง พอเสร็จแล้วก็ไปทำกับมืออีกข้างหนึ่ง เท่านี้เองครับ ก็เป็นอันเสร็จท่าบริหารคลายกล้ามเนื้อที่ฝ่ามือนะครับ เนี่ยนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้ครบทุกร่องเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าขี้เกียจนะครับ เราใช้งานมันหนักแล้วเราเมื่อยแล้วนะครับ เราก็ต้องคลายให้เขานะครับ ขี้เกียจไม่ได้นะครับ เนี่ย ส่วนคลิปหน้าผมจะมาสอนท่าคลายกล้ามเนื้อคนที่เมื่อยนิ้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับจ้านี่